วันนี้เราจะมาอธิบายสวนปี หกหนึ่ง ข้อที่ แปด นะคะ จากภาพลำดับของปริมาณ ดี เอ็น เอ ภายในเซลล์เป็นอย่างไร ซึ่งจะบอกก่อนนะคะว่า ดี เอ็น เอ จะเกี่ยวข้องกับโครมาติกค่ะ สอง โครมาติกก็จะเข้ากับ หนึ่ง โครโมโซมค่ะ และภาพ A นะคะ ก็จะมี สี่ โครโมโซมค่ะ เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ซึ่งก็จะบอกแล้วนะคะว่า หนึ่ง โครโมโซมก็จะมี สอง โครมาติกค่ะ ก็คืออันนี้ค่ะ โครมาติก ซึ่งในภาพ A นะคะ ก็จะมี แปด แปด โครมาติกค่ะ นับยังไงก็คือนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปด ค่ะ ภาพ A ก็จะเป็น สี่ โครโมโซม แล้วก็จะมี แปด โครมาติกค่ะ ภาพ B ก็จะเหมือนภาพ A นะคะ ก็จะมี สี่ โครโมโซมค่ะ แล้วก็มี แปด โครมาติกค่ะ ส่วนข้อ C เขาก็จะแยกโครมาติกมาให้แล้วนะคะ ซึ่งนี่ค่ะ สอง โครมาติกก็จะเท่ากับ หนึ่ง โครโมโซมค่ะ นี่ก็จะมี สี่ โครโมโซม และอย่างที่บอกค่ะ โครมาติกก็แยกมาให้แล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปด ค่ะ ก็จะมี แปด โครมาติกค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นการแบ่งไซโตพลาซึมค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ มันจะไม่เป็นการ เอ่อ ยังไง มันจะไม่เป็นการพันเป็นสายทีนะคะ มันจะเป็นโครมาตินค่ะ ในที่นี้ก็จะเรียกว่าโครมาติน ซึ่งอันนี้ก็จะมีอยู่ สี่ สี่นะคะ สี่โครโมโซม แต่มันจะเป็น แปด โครมาติกค่ะ เอ้ย แปด โครมาตินนะคะ เพราะว่ามันยังไม่พันเป็นสาย นิยามว่ามีขนาดโครมาติน โครมาติ นิยามว่ามีขนาดโครมาติที่น้อยกว่า เพราะเป็นโครมาตินที่ยังไม่แปลงมาเป็นโครมาติค่ะ ซึ่งต่อให้แบบเท่ากันยังไง แต่มันยังไม่ได้พันเป็นสาย มันก็จะมีน้อยกว่าอยู่ดีค่ะ และยังอยู่ในขั้นตอนเทโลเฟสด้วยค่ะ มันก็จะตรงกับข้อที่สองค่ะ